นะ เอาละนะครับผม เฮ้ยหลบแล้วก็เอ้ยเอาว่ะไอ้นี่มันไม่ขนามือแล้วผมสู้มันมาหลายร้อยหลายร้อยครั้งแล้วหลายร้อยครั้งแล้วนะครับผมหลบหลบ slow motion mode ปาบปาบปาบโอ้โหเป็นไงโคตรไร้เทียมทานนะครับผมฟึบหลบ slow motion mode ปาบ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 โอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยต่อยไม่เข้าเหมือนกันนะเนี่ยแข็งเหมือนกันนะเนี่ยหมวกนายอ่ะนายมีขวานไว้ทำไมอ่ะนายมีขวานไว้ประดับเงินเหรอนายทำอะไรฉันไม่ได้เลยวันเดอฟันก็ไม่โดนเฟเดอร์ไอ้ยาไอ้ยา โอ้ยฉันน่ะเหนือชั้นเกินไปแล้วเออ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 โอ้โหนายทำอะไรฉันแทบจะ ไม่มีรอยขีดข่วนอ่ะเออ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 โอ้โหเหนือชั้นว่ะโอ้โห โอ้โหแต่มันก็อึดดีนะแต่มันก็อึดดีนะหลายหมัดแล้วนะมิลินสวัสดีครับเอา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 โอ้ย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 โอ้ เออเอออ๋อ มัวแต่เล่นอ่ะ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากจะให้บอทมันชนะผมก่อนตาแรกนะครับผมแล้วก็ตาต่อไปเดี๋ยวผมเอาจริงแล้วนะ